ไม่เอามาเก็บไว้คนเดียว
ไอ้รออยู่สายห้าใช่ไหมไอ้รอ กูไม่เห็นรถมัน มันว่าวัด
เป็นคนละเสียนเด้อ
มันออกจากซอยวัดโหงบ้านมันนั่นแหละ
อืม
ไอ้วัดโหงอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย มันว่ากูกำลังออกจากซอยกูเห็นรถมึงวิ่งตรงมาอยู่มึงจะรีบไปไหนมันว่างี้
โอ้ตอนที่ลงของตะนุ่มอะนะ
เออกูวิ่งเข้าไปอะนะ
นึกว่าแต่มาแต่สายสี
แหมกูวิ่งเข้าไปในซอยบ้านมันนั่นน่ะ
ใช่
ผมคิดอะไรอยู่มึงเหี้ยขับรถไม่มองอะกูจะรู้เลยว่ารถใครจะออกจากไหน
อันนี้สวย
ใช่
มัน20คนเนาะอันนี้ ฟรีดูดิของฟรีอันนี้ของฟรีอันนี้ของฟรีฟรี
เล็ก
ไม่
เช้าเฮียก็โทรไป เฮียผมไม่ได้เพราะผมไม่อยากเอามานะ ก็เจ๊โทรหาผมวันอังคาร ว่าทำไมมันแพงจังไอ้แต่ผมไม่รับผิดชอบตรงนี้
สวยเนะ
แล้วมาบ่นผมผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ลูกน้องเฮียก็ว่างี้เลย
สวย ตัวนี้เป็นอะไรมัน ไหนมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ทุเรียนว่าไง เออวันนี้กินข้าวอะไรดีวะ
กินของฟรีของฟรีกินกุ้ง ไหม
อืม
ไม่กุ้งไม่กุ้งไม่เอาแล้วฉัน เอาหัวหนานะแม่เนาะหัวหนา <laughs> บ่เป็นเอาตั้งแต่หน้าผากขึ้นไปข้างบน
ไม่เวลารีวิวเราต้องแบบให้เห็นสกุชชี่อย่างนี้เลย
บ่เอารีวิวไหนอีกตัว
อันนี้
ที่อยู่ในกล่อง ในกล่องออกมาหมดแล้วเหรอ
ในกล่องไหน
ในกล่องของอ๋อมนู่นสองกล่อง
ยัง
แต่ว่ามันนิ่มพวกนี้มันน่าเล่นดิ
เป็นสกุชชี่นะคะ
แต่ว่ากลิ่นมันหอมหอมน่ากินแต่กินไม่ได้
อันนี้ จะเป็นไอรอนแมนที่หน้าตาเหมือนยุงเลยนะคะ
นี่หรอ
ใช่
ตัวนี้หรอ เนี่ยนะ
นี่เอาไป นี่นะคะ
น่ารัก
อันนี้น่ารักกว่า
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งของเด็กเนาะ มุ้งมิ้งอันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
เต่าเหรอ
ใช่
ไดโนเสาร์ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ
นี่มอลลี่นะคะ มอลลี่
อันนี้คือ
แก้วมังกร
แก้วมังกือค่ะแก้วมังกือ
อยากได้ทุเรียนแต่ว่าได้แก้วมังกรค่ะ
เนี่ยนะตัวนี้เดียวตัวนี้กระติ๊ดนิดดูดิเด็กกำลังฮิตกำลังฮอต
นี่นะคะ มอลลี่
เขากำลังฮอตฮิต
มอลลี่
ฮอตฮิตฮอตฮิตของเล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มอลลี่ มอลลี่ นี่อันนี้ slow ที่สุดแล้วแม่
กุ้งกิ้ง ขนม
มันเป็นตัวอะไรวะจำไม่ได้
ตัวถ้วยขนม
ไม่ใช
ขนม่
มันเป็นอ๋อปอมปอม มันคือปอมปอมใช่
ปอมปอมอ่ะ
ปอมปอม
ก็น่ารักดีเนาะ
แล้วก็จะมาแกะเป็ด
ชื่อก็เอามาตั้งอย่างนี้เนาะ
โอ้ยแม่ใส่ไม่ถูกกล่อง
ของเล่น
อันนี้เป็น Powerpuff Girl Blossom Bubble Buttercup Blossom Blossom นะคะ นี่คือ Blossom Blossom ที่หน้าตาแปลกมากเลย นี่นะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ละตัวการ์ตูน
ดูตาสิแม่
ดูตาเอียงเลยอ่ะ
ตามีสองลูก
ตา
นี่ค่ะ
คุณตาแล้วเป็นคุณตาชั้นละ
นี่ ต่อไปดูน้องเป็ด
ตาขนม
น้องเป็ดนะคะ เพราะว่าแม่ใส่กล่องผิดนะคะ
<laughs>
นี่น้องเป็ด เป็ด
เป็ดกับกับ
ใช่เป็ด
เป็ดน่ารักเถอะวะ
เป็ด
มันเป็นพวงกุญแจ
ใช่ ทุกคนเป็นพวงกุญแจหมดเลย พวงกุญแจ พวงกุญแจ
กี่พวงคะ หนึ่งพวง
มี
สองพวง สาม สี่ ห้า หก อันนี้หกตัว
7
เจ็ดตัว
8
ตัว
9
ห้าตัว สั่งมา
10
10ตัว
11
ตัวนี้มีสองตัว
12
ตัวนี้ไม่เท่
13
สาม
14 15
15ตัว
เหมือนเอาไปขายแล้ว <laughs> เยอะมากเลย
15ตัวลายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันน่ารักเลยของเด็กเล่นเนาะ ผู้เฒ่าก็เล่นได้เด้อ บ่แม่นแต่เด็กน้อยเล่น ผู้เฒ่าก็เล่นได้ ผู้เฒ่าสมัยนั้นเขาบ่ได้เล่นเด้อ เขาเอาอันหากหญ้าเด้อมาเฮ็ดเป็นอัน เป็นตุ๊กตา บ่ได้ซื้อดอกของเล่นแบบนี้บ่ได้ซื้อสมัยก่อนไม่ได้ซื้อเด้อแบบนี้บ่เคยเห็นดอก
สกุชชี่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยได้เล่น
กุชชี่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ
อันนี้หรอ น่ารักว่ะ
แก้วมังกร
เจ้ามันคือดูลายน่ารักน่ารัก กระมุ้งกระมิ้งกระมุ้งกระมิ้ง อันนี้เป็นน้ำเนาะ
ตะมุตะมิ
ตัวนี้เป็นน้ำ
เป็นเหมือนอะไร นี่ มีสีฟ้านะคะ แต่ว่าอยากได้สีฟ้าแต่สีฟ้าอยู่ลึกก็เลยไม่ได้เอานะคะ
สีฟ้าอยู่ลึก <laughs> อ๋อ
ใช่
มันอยู่น้ำลึกใช่ไหม ถ้าเป็นสีฟ้า
ใช่ใช่
ถ้าเป็นสีฟ้าจะอยู่น้ำลึก
นี่สีแดงเดินไปเจอเลย
ก็เลยชอบสีแดง
ใช่
น่ารักน่ารัก อ๋อ น่ารัก จริงจริงจริงกู <laughs>
นี่ดิมันมีสองฝั่งเลยอ่ะ
เออ เหรอ ลายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน่ารักมากเนาะกระมุงกระหยิง
อันนี้หน้าเหมือนหอมเลย
น่ารักกระมุงกระมิงกระมุงกระมิงเนาะ เห็นบอ เอาคือคนแบบนี้ เขาจะออก <laughs> เอาตัวนี้คือกันกับเด็กน้อยเลยเอาตัวนี้เหมือนว่ะ ตัวนี้เหมือน ตัวนี้เหมือนมากเลย อือหือเหมือนนั่นแหละนั่นแหละเอาของเล่นเขา
อีเหนียง
เหนียงเหรอเหนียงช่างมัน ช่างมันเถิดเหนียง <laughs> ก็เอิ้นว่า กินดีอยู่ดี กินแซ่บนอนแซ่บ มันว่า คือกันเหรอวะ คือกันกับเขา
อะไรไม่ ไม่คือปากมันใหญ่กว่า
<laughs>
<laughs> ปากเหมือนกันละ
อือหือ
ปากเหมือนกันแล้ว
เอาเข้าไป
อ๋อนึกว่าแม่จะปิด
ว้าก็ไอ เอาตัวนี้เอาตัวอยู่ในกล่องนี้ไม่ได้เอาออกมาหรอก
รถป๊อป